เอาละค้ามส่วนดีเพื่อนทุกๆคนนะครับกลับเข้าสู่เลตเลสามกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เนื้อเรื่องทางฝ่ายโซเวียตจบไปนะครับเรามาติดตามเนื้อเรื่องทางฝั่งพันธมิตรบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงในเมื่อพันธมิตรเป็นพระเอกนะครับเราเริ่มกันที่มิชั่นที่1นึ่งเลยแล้วกันนะครับที่ชายหาดไบตันนะครับการคุกคาอันตรายของคอมมิวนิสต์ Chadenko continues to push his Soviet forces into Western Europe, seizing control of key regions left behind by the retreating Allies. Great Britain now stands as the last European nation yet to feel the jackboot of Soviet aggression. That might be short-lived, however, as sources tell us that a vast Soviet armada has been spotted off the northern coast of France. Commander, I'm Field Marshal Robert Bingham, Chief of the Allied Military Command. I've been told that you're a very capable officer. Well, let's hope this assessment is correct. Leaving the defense of Great Britain entirely in your hands. I'd like you to meet Lieutenant Eva. She will be your intel officer and liaison. <laughs> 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 I'm glad to have you on board, sir. Now The president is ready for you. Mr. President, I'd like you to meet our new commander on the ground. Greetings, Commander. You ready to send those commies running back to their mommies? I sure hope so, because if you don't stop them over there, the only thing standing between those godless reds and the US of A is gonna be one little ocean. I absolutely agree mr president we cannot allow the soviets to secure a foothold in great britain the fate of the free world depends upon it อ่ะใครที่งงนะครับว่าผู้นําเชเชนโคทําไมยังอยู่นะครับก็เป็นเพราะว่านี่คือเนื้อเรื่องของฝ่ายพันธมิตรนะครับมันไม่ได้ดําเนินเรื่องต่อจากเนื้อเรื่องโซเวียตที่เพิ่งจบไปนะครับ มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องใหม่ขึ้นมาเลยนะครับโอเคมาถึงก็บุกทางน้ำเลยเนี่ย สภาพโซเวียตตอนนี้อยู่ที่หน้าประตูของอังกฤษแล้วคุณต้องทําทุกอย่างเพื่อต้านทานการโจมนี้คาดการว่ากองกำลังโซเวียตจะมาทางอากาศหรือเรือรบน่าเสียดายตอนนี้เราไม่มียานเกราะหนักมาช่วยหนุนคุณต้องหาทางทำภา,ารกิจนี้ให้สําเร็จด้วยทร,รัพยากรที่คุณมีอยู่ <Good luck. S 1> ขอโชคดีแค่นี้การทางกายครับพุ่มชาเกย์ี่สิองเป็นอะไรเนี่ยกินเลสเหรอกินเลส ไม่รู้เดี๋ยวไปฟังดูแล้วกันนะครับเอ้ยน่าจะชายหาดไบรตันอยู่ภายใต้การปิดล้อมของกองทัพโซเวียตการที่เราจะปกการที่เราจะป้องกันการบุกของโซเวียตเราต้องป้องกันเมืองให้หนีให้สำเร็จก่อนเรากำลังสร้างแนวป้องกันอยู่กรุณาจัดการเรื่องผู้รักษาสันติภาพและสุนัขทหารตอนนี้เลย โอเคครับโอ้โ oh, หนี่อะไรเแนบบี่ยสวยอะ่ะก็ส่งหมาไปกัดน,น่าจะแค่นี้หรือเปล่าคลิก <Thompson> ที่ทปุ่มประวัติยูนิตโออันนี้อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะอันนี้รู้แล้วเฮ้ย <G ül> โอ้โหเทรดแรกกันไปครับกดออรีเน็ตได้ไหมโอ้ได้นะครับว่าผมก็เสียนขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก รู้สึกว่าในเรื่องของโซเวียตบางทีก็เล่นช้าไปก็ขออภัยนะครับตอนนี้น่าจะเสียนขึ้นแล้วมิชชั่นอะไรก็คงทำได้ไวขึ้นครันะนี่ก็สามารถ สั่งได้รวดเดียวเลยนะแบ่งไปดีกว่าเอมก็ทำอัตโนมัติไปเลยนะครับ Objective complete เรียบร้อยครับกำจัดโซเวียตในไบรยจันอ่านํานี้เป็นสถานที่ของคุณในการรับมือการจู่โจมที่บุกเข้ามาคุณได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจร่วมกับผู้บัญชาการร่วนสำหรับภารกิจนี้เขาจะช่วยพวกเราจุดๆมันช่างสับสนอย่างจริงๆเลยผมชื่อเลส ทำผู้จัดการผมจะไม่ยอมปล่อยให้เจ้าพวกคอมมิวนิสต์นี้ย่างกายเข้ามาในสนามบางบ้านของเราได้หรอกผมจะอยู่เคียงข้างท่านตลอดเวลาโอ้เล่นซะไม่ทันเลยนะครับพวกโซเวียตกำลังกระชิดเข้ามาด้วยกองทัพอากาศดูเหมือนพวกเขากำลังจะส่งพลร่มเข้ามาในเมืองเราไม่สามารถปล่อยให้พวกมันยึดชายหาดไบตันได้คุณต้องยันเอาไว้อันการโจมตีที่จะเข้ามา โอเคไม่มีอะไรสร้างครับสร้างได้แต่คนดประยชนประชาชนพลเรือหมดแล้วถ้าห่ามคุณสามารถไปประจำการในสิ่งปลูกสร้างพลเรือเพื่อทำลายการเพื่อทำการป้องกันได้โอเค ไม่มี GI อีกต่อไปแล้วนะครับมันเป็นจะเรียกว่าอะไรอ่ะผลลูกซองเหรอคิดถึง GI เลยนะครับสุเยศอะไรเงี้ยนะมูฟเฟน่าวยึดโรงพยาบาล เอาจริงผมถนัดถนัดอันนี้มากกว่านะถนัดทางฝั่งพันธมิตรมากกว่านะครับสโวเวียแนลเอาจริงผมไม่ค่อยนิยมเลือกเล่นเท่าไหร่นะ นผลหนึ่งเนี่ยเพราะว่าคือรถถังมันจะอึดครับมันเน้นอึดโซเวียตนะนะแต่ว่ามันยิงเบาครับแต่พันธมิตรนี่คือรถถังไม่เน้นอึดนะครับแต่เน้นแรงเน้นยิงแรงอุ้ยมาแล้ว Confirmed. Board and cover. That's affirmative. Ready, sir. Where's the trouble? On point. Insufficient funds. Our ally is under attack. Bonus objective complete. Ready, sir. Where's the trouble? Yep, Law, I have. Although white tell me โอ้โหเพื่อนอะไรเนี่ยเพื่อนเพื่อนแมวเข้าตึกอะบางทีทำลายเร็วกับยูนิตอยู่นาะนผมเลือกทำลายเร็วดีกว่านะครับนะพัฒมิตเป็นตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าโกงสุดก็ต้องเป็นจักรวัตรครับอยากให้ถึงมิชชั่นของจักรวัตรเร็วๆแล้วนะมันสร้างอะไรเงี้ยมันง่ายครับรอโอ้เพื่อนเราใชา้อีกแล้วอะ defeat today. ก็ไม่ต้องงงว่ามาได้ไงนะก็อย่างที่บอกไปนี่คือเนื้อเรื่องของพันธมิตรแม่มันบุกเองเลยเพราะเพราะไม่มีเรานะครับเอวา e

Soviet naval force has been detected off the coast. The armada will be here shortly. New objective received. time as always. Everyone's on their way, Beacon placed. They're sending more, are they? I'm right behind you. soldiers are now authorized in the defense of this area. I've got the knowledge the plans right here. Enemy units detected. Enemy units detected. Enemy on detected. Enemy units detected. Enemy units detected. Enemy units detected. Enemy time, as always. So Scanning tools. Lock have down. perimeter. it I the ยึดให้ก็ได้ครับ How can I help I know this part Tools ready Studying blueprints ผ่านมาหนึ่งนาะทีโอุตตังมาเพิ่มนะครับแล้วก็มีคนยิงทางอากาศด้วย เข้าได้แค่3คนโหจะมากันซะฝึกฝนพลทหารวิสัยห้าคนโอ้ไม่ทันละ สร้างไปเยอะแล้วเตรียมทงเขาไว้พร้อมแล้วหรือยังผู้บัญชาการเจอปืนใหญ่แล้วก่อนไหนดูการยิงหน่อยดิ่ังโอ้โหโ้ยระเบิดแรงมากฟึ๊บฟึ๊บยังเยอะเลยเรากระจายกำลังกันนะ โอ้ยบินมาอย่างนี้เลยนะเขาไม่ได้หรอกน้องเหมือนกันด้วยขนาดนี้กูมีช็อตมีช็อต

ให้เพื่อนก็มาได้ครับให้เพื่อนจัดการโอ้ผัดกันคนละทีครับเดี๋ยวเราเตรียมรอรับมือเลยขู่แล้วมันระเบิดแล้วแบบ น้ำมันก็เพื่อมสวยมากเลยนะเ<ๆ>กมที่น้ำสวยครับเฮ้ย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 นันย่นไงโดนกัดกไปครับ เแต่คนเราเยอะมากโ hey! จมตีแล้วแต่เศร้าเลยเยอะมากโยเยอันนี้ดาวแบบเอาดาวเทียมมาลงนี่หูหายหมดนะ โอเคสำเร็จครับขับไล่กองเรือโซเวียตเรียบร้อยอย่ามั่นใจให้มากเกินไปนักมันยังไม่จบหรอกโซเวียตจะโจมตีอีกครั้งโดยข้ากองรายงานว่านี่ชุดการโจมตีระลอกสุดท้ายแล้วควรักษาที่มั่นเอาไว้จะมาบุกถามล้ววะ รู้ว่ควาคุณได้รับยยรงงนอนุญาตให้สร้างโรงลิตยานเกาะและถางป้องกันป้อมปืนมิสซาอนุญาตให้ลิตยานพานะได้ตอนนี้คุณสามารถใช้ถัง FV วได้มันต้องทาอากาศแน่นอนครับ,บอะของพันธมิตรเนี่ยก็ต้องกดสร้างก่อนนะครับสร้างเสร็จแล้วค่อยไปวางนะของโซเวียตเนี่ยจะกดแล้วไปวางก่อนแล้วมันถึงจะสร้างนะครับ,บแล้วก็ข้อดีของ อะไรอ่ะไอ้ที่ป้องกันฐานนะครับป้อมป้องกันฐานคืออันนี้ยิงได้ทั้งบกทั้งอากาศเลยผมว่ามันมีโกงดีนะถ้าคานโอเคแต่ก็มากันฐานหมดแล้วเนี่ยจ่ายกำลังไปครับ Okay. การรอบๆออย่างนี้แล้วกันนะดูคุม้ม <ufficient> ของโซเวียตนี่ต้องแยกกันสร้างนะครับระหว่างยิงอากาศกับยิงทางบกนะ เพ uh, ื่ <c oughs> เอเปลี่ยนเป็นเส้นตรงนี่คือ,อยังไง <c oughs> ทำให้จรวดมิสไซล์โจมตีเร็วและหนักขึ้นถึงแม้ว่าต้องเสียเวลา <Ins ufficient S 2> ล็อกเป้าหมายอ๋อจะมีเวลาล็อกเป้าหมายนะครับแต่ยิงได้เร็วและแรงขึ้น ไม่จำเป็นนะครับมิชชั่นเราระดับกลางๆเกี่ยววะไม่น่าเกี่ยวอันนี้คือยังไม่ยึดหรอแล้วเพื่อนไม่ยึดละ่ะโอ้โหรอแล้ว,ล,วลอกยายอยู่เ<อ>นี่ย 23, ยี่สิบสยครับ i n s u f f i c i e n t funds คอมนี่เดินโยเยอะลยเราทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ลูกพี่ก็ไม่มายึดนะครับแต่ตอนนี้มากันละไม่รู้ไปยึดทันบ้างครับโอ้ยเรดนอนโอ้โหแล้วปืนไอ้น,นี่ยังไม่ยึดด้วยโอ้ยคีล้อบคีล้อบก็มาอย่างนี้โอ้โหรีบไปกันข้างหน้าเลยดีกว่า เครื่องบินทิ้งระเบิดของพันเอกวิทมาถึงและพร้อมไปดำเนิการ ระกิดทิ้งระเบิดแล้วครับผู้บัญชาการไม่ต้องเป็นหัวงผู้บัญชาการเราจะคอยคิ้มกันกให้โอเคมีมาช่วยทิ้งระเบิดใส่เกรดนอตนะครับรอดไปโ <c oughs> มันล้มหรือตายโหตายนะครับไม่ใช่แค่ล้มโ้ไปอย่างไวเลยดูเหมือนโชคจะเข้าข้างคุณตอนนี้กองทัพของเรากำลังเป็นที่ต้องการสำหรับสมอภูมิอื่นอย่าได้ใจไปล่ะฉันจะกลับมาแหม่พรอมจัดนะครับเจ้านายพลครูคอฟเนี่ยโทวีตกำลังถอยล้นไปแล้วคุณทำสำเร็จแล้วคุณไล่พวกมันกลับไปได้แล้ว ดีด้วยนะผู้จัดการอ่ะจะต้องตึงตาตึงใจบีกนานนะครับรการอยู่กับเอวานะ <c oughs> โอเคก็จบไปนะครับส,สถิตินะยูนิตท,ที่ทำลายสิ่งกอ่อสร้างไปศูนย์เพราะมันมันไม่ได้ตั้งป้อมนะครับทหารยูนิตอ่ะ156มากกว่าเพื่อนของเรานะครับโอเคไาก็ติดตามมันต่อไปสำหรับภารกิจของทาง พันธมิตรนะครับเริ่มมาก็เปิดฉากสู้กับโซเวียตก่อนเลยนะส่วนนี้ก็ลามเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับ